เดินทางไป 12 ปันนาเพื่อพบกับไทลื้อ ชาวไทยดั้งเดิมที่มีวัฒนธรรมอันเก่าแก่ ทีละเรื่องทีละภาพตอนนี้ค่ะ พาทุกคนไปรู้จักกับชาวไทลื้อค่ะ ชนชาติเก่าแก่ที่เป็นรากฐานสำคัญของวัฒนธรรมไทย เพื่อให้เข้าใจความสำคัญของชนชาติไทยในประวัติศาสตร์โลก
ทวนน้ำโขงไปเยี่ยมญาติไทลื้อสิบสองปันนา ทวนน้ำโขงไปเยี่ยมญาติไทลื้อสิบสองปันนา ตอนที่หนึ่ง นับตั้งแต่สิ้นสุดยุคสงครามเย็นระหว่างโลกเสรีกับค่ายคอมมิวนิสต์ในราวต้นทศวรรษ 2530 เป็นต้นมา กล่าวได้ว่าชาวไทลื้อที่อาศัยอยู่ในเขตปกครองตนเอง12ปันนามณฑลยูนนานประเทศจีน เป็นชนเผ่าไทยดั้งเดิมกลุ่มแรกที่ปลุกกระแสความสนใจใคร่รู้ในเรื่องราวของชนชาติเก่าแก่มากของโลกชนชาติหนึ่ง ซึ่งเรียกกันว่าไทยหรือไต แม้ข้อสันนิษฐานของนายแพทย์วิลเลียมคลิฟตันดอตที่ว่าไทยเป็นชนชาติที่เก่าแก่เสียยิ่งกว่าชาวจีนและชาวฮิบรูในอิสราเอล จะยังไม่เป็นที่ยอมรับกันอย่างกว้างขวางมากนัก แต่อย่างน้อยนักวิชาการหลายสาขาก็มีความเห็นตรงกันว่า ไทยอยู่ในกลุ่มชนเผ่าดั้งเดิมยุคแรกๆของโลกที่มีความสามารถปลูกข้าวเป็นธัญญาหารเลี้ยงชีวิต
ติดตามเรื่องราวทั้งหมดนี้ได้ค่ะกับรายการทีละเรื่องทีละภาพ กับตอนทวนน้ำโขงไปเยี่ยมญาติไทลื้อ 12 ปันนาได้ที่ Website www.thaipbspodcast.com ค่ะ หรือฟังผ่าน Application Thai PBS Podcast ดาวน์โหลดได้ทั้งระบบ iOS และก็ระบบ Android นะคะ หรือจะฟังได้ผ่าน Podcast ในช่องทางต่างๆที่คุณกำลังรับฟังอยู่ค่ะ ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกมากมายติดตามกันได้กับ Podcast Review ค่ะ